พกบัตรประชาชนนี่ดีสำเนียงให้ อย่าว่าเด้อตอนสมัยฉันสาวๆนะตำรวจเกือบขอดูบัตรประชาชนว่าฉันเป็นคนไทยบ่หลายครั้งแล้วนะ When I was younger, I nearly got asked for my I D by police several times because they thought I wasn't Thai. สมัยก่อนน่ะฉันก็เขม่าแม่นบ่ คือดำหลายนะแล้วหน้าตาก็ต้องพูดตรงๆว่าเสาะกราวบ้านนอกนะเอ้าคนเรามันก็ต้องผ่านจุดนี้มาแม่นบ่แล้ววันหนึ่งฉันก็นั่งรถไฟจากหัวลำโพงไปเยี่ยมพี่สาวที่ลาดกระบังเนาะเพิ่นเรียนที่นั่นน่ะ That time I was on the train heading to visit my sister in ลาดกระบัง ขณะที่นั่งบนรถไฟมันบอกก็มีความกังวลนิดนึง โดยความที่บ่ค่อยได้เข้ากรุงเทพเนาะตำรวจรถไฟจ้ะ Railway Police เดินไปเดินมาผ่านหน้าฉันอยู่นั่นล่ะ The railway police kept walking back and forth past my seat. พักหนึ่งก็มาจอดตรงหน้าฉันค่ะ สร้างความกังวลให้ฉันยิ่งนัก แล้วก็บ่รู้นะว่าฉันจะกังวลเฮ็ดหยังแต่ก็กังวลหลาย มีความกวาดสายตามาหาฉันเล็กน้อย ฉันก็คงมีพิรุธนำแล้วก็หน้าตา สมัยนั้นก็อาจจะบ่เหมือนคนไทยเท่าใด คุณดูรูปแล้วคุณหัวเราะก็จะใจร้ายเกินไปนะคะ ฉันเลยตัดสินใจเลยนะ บอกคุณตำรวจไปเลยว่าหนูเป็นคนไทยค่ะหนูจะไปเยี่ยมพี่สาวอยู่ที่ลาดกระบังนะ I'm Thai. I'm on my way to visit my sister in ลาดกระบัง นี่พกบัตรประชาชนมานำนะว่างั้น I've got my I D with me too. ชัดเจนไปเลยให้มันจบจบบ่งั้นก็สิเดินไปเดินมาตรงนี้นี่แหละเอา จังหวะนั้นให้ฉันร้องเพลงชาติ ฉันก็จะร้องให้นะ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยจริงๆก็ร้องมาตั้งแต่เด็กนะก็ทำบาปฉันโพดโสเห็นเนียงเขมาหน้าตาเสาะกราว ก็จะมาขอตรวจบัตรประชาชนนะแล้วสำเนียงฉันก็ยิ่งได้ด้วยนะบ่อยากจะโทษตำรวจเท่าใดเราก็น่าจะเป็นเพราะเรานั่นละเอา